สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ สรุปรายงานข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบหก พฤษภานะครับ สองห้าหกสาม ล่าสุดนะครับ สื่อแฉแล้วนะครับว่าคิมิเนสเนี่ยเลือกทีมที่ย้ายแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาที่ผ่านมานะครับ ที ทีมทอล์กเนี่ยสื่อลูกหนังชื่อดังแฉว่าราอูลคิมิเนสเนี่ย ยอดกองหน้าทีมชาติเม็กซิกันนะครับของหมาป่าวูฟแฮมตันเนี่ย พร้อมปฏิเสธการย้ายร่วมทีมปีศาจแดงแล้วนะครับ และไก่เดือนทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ เพื่อย้ายไปอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ครับ สำหรับคิมิเนสในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับ โชว์ฟอร์มได้แบบร้อนแรงมากครับ ซัดไปแล้ว สามสิบเก้า ประตู จากการลงเล่น แปดสิบแปด นัดนะครับ นับตั้งแต่ย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวกดไปแล้ว สิบสาม ประตูกับ หก แอสซิสต์นะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้ตกเป็นเป้าหมายปองของ สาม ทีมยักษ์ใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามว่าข่าวล่าสุดของทีมทอล์กเนี่ย ระบุแล้วครับว่าคิมิเนสพร้อมปฏิเสธแมนยูกับสเปอร์เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากความแน่วแน่ ว่าต้องการย้ายไปค้าแข้งกับหงแดงอ่ะมีเต็มร้อยครับ และการจะได้ร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปป์ด้วยผู้จัดการทีมคนเก่งของหงแดงปัจจัยสำคัญเลยที่ ทำให้เขาตัดสินใจย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลครับ เอาละครับ เราก็มาดูกันต่อไปครับว่าคิมิเนสเนี่ยจะย้ายมาลิเวอร์พูลตามที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะครับ ล่าสุดแมนยูกับสเปอร์ก็แห้วกินไปครับ แล้วมาอีกข่าวนึงครับ เป็นข่าวของเรอัลมาดริดนะครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภานะครับ สื่อดังของอังกฤษเนี่ยแฉว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนนะครับ พร้อมปล่อยเกเรตเบลครับปีกทีมชาติเวลกับฮาเมสโรดริเกสนะครับ กองกลางทีมชาติโคลัมเบียออกจากถิ่นซานดิเอโกเบอร์นาบิวนะครับในช่วงซัมเมอร์แบบไม่มีค่าตัว ทั้งนี้เรอัลมาดริดอ่ะคือหนึ่งในทีมที่ได้รับผลกระทบด้านการเงินพอสมควรนะครับจากปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ย ทำให้ทีมเสียรายได้ในหลายจุดนะครับ มันส่งผลให้พวกเขาจำเป็นต้องปล่อยสตาร์ดังบางรายที่มีค่าเหนื่อยสูงออกจากทีม ซึ่งคนแรกเลยก็น่าจะเป็นแกเรตเบลนะครับ ค่าเหนื่อยเขามีมากถึง หกแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ และฮาเมสโรดริเกสนะครับ ที่ ออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวนะครับ เพื่อทำให้ดีลการย้ายทีมนั้นง่ายขึ้นนะครับ เพราะคงเป็นเรื่องยากครับ ที่จะมีทีมที่ทุ่มเงินก้อนโตเพื่อเป็นค่าตัวแถมยังต้องมาจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลอีกนะครับ สำหรับเบลเนี่ยในวัย สามสิบ ปีเนี่ยซัดไปแค่ สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ครับ จากการลงเล่น สิบสี่ นัด ในลาลิก้าซีซั่นนี้ครับ และมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ หกแสน ปอนด์เลยครับ ก็คือสัปดาห์ละ ยี่สิบสามจุดสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว นั้นได้รับความสนใจกับนิวคาสเซิลครับ ทีมที่กำลังได้กลุ่มทุนซาอุเนี่ยมาเป็นเจ้าของใหม่ ขณะที่ฮาเมสโรดริเกสเนี่ยในวัย ยี่สิบแปด ปีครับ ลงเล่นไป เจ็ด นัด ทำได้ หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์เนี่ย มีค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ หรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท ตกเป็นที่หมายปองของอาร์เซนอลแมนยูรวมรวมถึงลิเวอร์พูลครับ และมีแอตเลติโกมาดริดด้วยนะครับ โอเคครับ สรุปรายงานข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบหก พฤษภานี้มีเท่านี้ครับ ถ้ายังไงก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ยกนิ้วขึ้นมาครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยครับ หลังจบคลิปครับช่วยกดให้ผมหน่อยครับ จะเป็นได้เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อคลิปต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ